ยับตีอย่างเดียวธิดาหงคำว่ายังไงสุวรรณหงษ์มาถึงตอนนี้สุวรรณหงษ์บอกว่าเหลือระยะทางไม่ไกลแล้วรีบเปลี่ยนใช่ไหมรีบเคาะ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 ให้เหลือเสนอเพื่อนมาจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ทันสุดท้าย
รายงานพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า
โอ้ยอย่าว่ามาเด้อ
ตอนนี้ มีพายุสองลูกกำลังก่อตัวขึ้นฝั่งทางทิศเหนือของลำน้ำเปล่า
มันสิมาผ้าอยู่อย่างงามนี้ตาเขาอยู่นี่
เอาฟังสักกันเขาบอก และอีกไม่กี่อึดใจครับพายุจะสองนี้
ออกป่าแล้วท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่าเที่ยวนี้คู่นี้มาดูที่ว่าใครใจใครอยู่คู่กันแหลกหลานมาด้วยถ่ายกระชับพื้นที่บนเวทีจากกระชากแรงแสงมาเล่นเอาสายคงขาแตกกระสานสารเสร็จเลยเดียวเที่ยวนี้มาดูที่ว่าหงกับเจอใครไม่เจอแต่มาเจอกับสุวรรณหงษ์เที่ยวนี้ใส่กันมาจะได้จะมาตาตาตาโหตาโหตาตาตาผาตาไปโหสายถ่ายเปิดโหสายถ่ายเปิดอะไรจะเกิดมันก็เกิดแหละพี่น้องเลยมารู้ว่าใส่กันมาจนทีนี้ใครจะไปใครจะอยู่เริ่มสับกันมาแบบเน้นๆโยกยาวสาวลึกเปิดศึกสายเลือดใส่กันมาจะได้ที่ว่าไม่มีใครยอมใครหงคำกับสุวรรณหงษ์เอาเลยเริ่มบนมีตีจากกระชากแหลงแสงมาใครจะไปก็อยู่สับกันมาจ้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 าเด็กต้องคอยผมกับขอนกันเกิดกันเจอหลบลี้หนีภัยออกมาแล้
เอาละครับคุณผู้ชมพุ่งมาจากกับลูกธนูก็ไม่คอยป้าคอยลุงก็ใส่กันมาจ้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 าเลยทีเดียวพี่น้องจับตาดูนี่คือเรียนตอนนี้ไปต้องพูดมาตอนนี้โอ้โหกี่สี่ก็มาขายจะหนีใครจะอยู่กี่สามสี่อาแล้วที่ท่านผู้ชมกี่เท่าไหร่จะมาหัวคือตาก็อะไรจะได้คูกี่ตรงไหนจากนี้ต้องเข้าสู่ที่สองมาแล้วครับท่านผู้ชม
ว
เอาละเว้ยเอาละวะมาดูสิว่าอะไรจะเกิดก็เกิดขนาดคุมกำเนิดมันจะเกิดขึ้นได้มาดูสิว่าหงกับหงเจอกันทางด้านนี้ก็คือธิดาหงคำพี่น้องจากบ้านท่าน้องเจ้าเบียดเสียดสีหนีออกมาหัวยังไงสุวรรณหงษ์พี่น้องจากท่าเรือชมชื่นกูที่หนึ่งอดีตดวงใจดามาเบียดเสียดสีกันมาผู้ใหญ่ผู้ช่วยวรสารหัวยังไงพ่อบอกเฮฮาเริ่มสับเริ่มพายเริ่มเคาะหนีออกมาแล้วหัวยังไงจะกอดได้หรือไม่ได้
แล้วว่ายังไงธิดาหงคำธิดาหงคำแม่ไม่ได้รอแล้วไม่ได้รอไม่ได้รีขยับตีอย่างเดียวธิดาหงคำว่ายังไงสุวรรณหงษ์มาถึงตอนนี้สุวรรณหงษ์บอกว่าเหลือระยะทางไม่ไกลแล้วรีบเปลี่ยนใช่ไหมรีบเคาะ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 ให้เหลือเสนอเพื่อนมาจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ทันสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ปาดบ้านเฮาคั่วควายก็เป็นบ้า สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บักน้อยๆว่าย้ายเอาไม่เนี่ยนะสันบักน้อยๆวะ
ดีใจครับทีมที่ชนะเป็นแรงใจครับทีมที่แพ้คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงธิดาหงคำครับเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ